สวัสดีครับ TaluiTamtawan เรนเจอร์สไตล์มาดินเนอร์ที่นี่ ร้านข้าวต้มนายยาวครับ บรรยากาศภายในร้านครับ มีอาหารสดด้วยครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็เมนูโปรดครับ ขาหมูก็มีครับ ข้าวต้มมีทั้งข้าวขาวข้าวแดงข้าวสวยครับ สวัสดีครับ TaluiTamtawan ทินข้าวต้ม นายยาว
ร้าน ร้านข้าวต้มนายยาวครับ
กินจนเป็นขาประจำแล้วครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบเรียกว่าข้าวต้มหลักหมื่นหรือ
เงินแสน
เลือดแสน นี่ผมคุยกับเฮีย
สมพงษ์ครับ
เฮียสมพงษ์เป็นพี่ชายคนโตใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านหลังที่เห็นนี่คือ
เตียครับ
เตี่ยของเฮียก็คืออาเจก
เตีย
ก็คือคุณปู่ของตระกูล
ครับ
ที่ร้านเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
หกสิบปีครับ
ครับ ย้ายมากี่ที่แล้วครับ
สองที่ครับจากนู่นย้ายมาที่นี่ประมาณสิบปีแล้วครับ
อาหารเด่น
ก็ถ้าว่ารุ่นใหม่มาก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลาจาระเม็ดราดเต้าเจี้ยวปลาจาระเม็ดราดพริกนะครับ
ครับ
ซึ่งรสชาติของเราไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็กุ้งพริกเผา
ครับ
แล้วก็จะเป็นไข่ผัดไชโป๊หรือว่าไข่ผัดมะระ
ครับ
นะครับแล้วก็หอยกระพงผัดน้ำมันซึ่งหากินได้ในหาดใหญ่มีอยู่ที่เดียวนะครับ
หากินไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องมาร้านนายยาวร้านเดียวร้านข้าวต้มนายยาวอ๋อ
ที่ ต้องมาครับครับเพราะที่อื่นไม่มีนะฮะ
ที่อื่นไม่มีนะครับ
แต่กรุงเทพมันก็คงจะมีนะครับหอยกระพงผัดแต่ว่าลักษณะลักษณะไม่เหมือนพวกเราผัดกันเอง
ใช่
สูตรของพวกเราเอง
เป็นสูตรต้นตำรับที่คิดขึ้นมาเองเป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ครับ ครับแล้วก็อาหม่อมนี่แกสมัยก่อนนี่ท่านมาท่านจะมาแนะนำอาอาหารซึ่งจะมีหมู
หม่อมถนัดศรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีหมูเค็มจับฉ่ายที่อาหม่อมแนะนำเอาไว้
ครับ
และที่สำคัญก็คือใบปอ
ครับ
ใบปอนี่ถ้าจะส่วนใหญ่ก็ได้ได้รับความนิยมจากคนทั่วๆไปอะครับใบปอของที่ร้านนี้นะครับที่ผัดไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
แล้วก็จะเป็นหมูแดง
ครับเฮียสมพงษ์ใจดีมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ผมมากินประจำ
ครับผมขอบคุณครับ
จนเป็นขาประจำอีกหนึ่งคน
ครับผม
เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะโพสต์ทั้งแฟนเพจ แล้วก็บนเว็บ TaluiTamtawan ดอทคอม ครับเฮีย
ได้ครับ
แต่ผมผมผมอยากได้เบอร์โทรศัพท์
ขอบพระคุณมาก เอาเบอร์นี้ไปแล้วกันนะครับ
ครับ
เบอร์ศูนย์แปดเก้าหกห้าเก้าเก้าแปดแปดแปดครับ
ร้านตั้งอยู่บนถนน
Saneha Nusorn ครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ครับผม
ตั้งแต่ผมมากินเนี่ย ผมเห็นว่ามีทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศ อย่างเช่นชาวมาเลเซียทำไมถึงชาวมาเลเซียชอบมากินที่ร้าน
คือเขาก็บอกบอกต่อๆกันไปครับว่ารสชาติอาหารถูกปากเขา
อืมใช่
โดยเฉพาะพวกข้าวต้มข้าวสวยนี่ของเราใช้อย่างดีเลยมันมีกลิ่นหอม
ครับเพราะผมสังเกตเยอะแยะเลยครับ มาเลชอบมากินอาหารที่หาดใหญ่ แต่พอผมไปมาเลอาหารมาเลนี่ผม
ครับ
มันความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ไม่เกี่ยวคนอื่น ผมว่าความอร่อยสู้หาดใหญ่ไม่ได้
มันก็อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
ใช่ใช่
แต่พูดถึงว่าถ้าคนไทยไปเที่ยวฝั่งมาเลเนี่ย
อืม
ถ้าว่าไปกินส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกอิสลามซะเยอะอาหารจีนก็น้อยอ่ะแต่อาหารจีนก็ก็มีนะมาเลปีนังพวกนี้มันก็มีอีโปนี่อาหารอร่อย
ครับ อืมโอเค งั้นวันนี้ขอคุยกับเฮียแค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบพระคุณ
แล้วคอยติดตามแฟนเพจตะลุยตามตะวันนะครับ ขอบคุณมากครับเฮีย
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ครับ